ครับสวัสดีครับ ผมต้อมพอเพียงนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงคาบูไซโตะ นะครับ คาบูไซโตะซึ่ง น่าจะเจอปัญหากันอยู่หลายท่าน นะครับแล้วก็ต้องไปซื้อคาบูใหม่กัน <laughs> ประจำใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นคืออย่างนี้ครับ มาพูดเพื่อแชร์ความรู้นะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อมันบ่อย นะครับมาดูพูดถึงคาบูไซโตะก่อนนะครับ นี่นะครับคือคาบูไซโตะเอาเฉพาะตัวชุดนี้ชุดเดียวนะชุดบนมันมีผมมี2ชุดนะครับ คาบูไซโตะนะครับอุปกรณ์ของคาบูอุปกรณ์ในคาบูไซโตะเนี่ยมีไม่เยอะนะน้อยมาก น้อยชิ้นมาก นะครับมันก็จะประกอบไปด้วยเข็มแต่เข็มนี่มันหักนะนี่มันหักคาอยู่เข็ม น็อต ตัวล็อกลูกตัวล็อกเข็ม เคสคาบูแล้วก็ ลูกเร่ง นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับมีแค่นี้เองนะอุปกรณ์เขามีแค่นี้นะผมบอกไว้ก่อนแต่ปัญหาที่มันหลักๆก็คือบูททองเหลืองเนี่ยปัญหา บูทตัวนี้ อย่างบูทตัวนี้เสียแล้วนะครับเป็นบูทเจ้าปัญหาเลยที่สมาชิกหลายท่าน เจอกันแน่นอนอย่างผมก็เคยเจอแล้วก็เสียเงินซื้อคาบูตัวใหม่ไปแล้ว นะครับตัวนี้เนี่ยของสมาชิกส่งให้ผมทำซึ่งโอเคแกซื้อคาบูใหม่แล้วล่ะไม่มีปัญหาแต่แค่อยากนำคลิปวิทยาทานเนี่ยมาแชร์ความรู้กัน นะครับ ไอ้บูทตัวนี้เป็นบูทเจ้าปัญหานะครับบูทตัวนี้มันจะใส่อย่างลักษณะคือใส่อย่างนี้ นี่คือตัวที่สมบูรณ์นะครับใส่อย่างนี้ นะครับเสร็จปุ๊บมันจะเอาน็อตตัวนี้ บีบเพื่อบีบบูทตัวนี้ ให้ขยับเข้ามาชิดในที่สุดนะครับเนี่ย น็อตตัวนี้จะบีบตัวนี้บีบฝั่งนี้บีบจนขอบตรงนี้วิ่งเข้ามาชิดเคสคาบูที่สุดให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นก็รั่ว โอเคนะครับและอีกอย่างหนึ่งประเด็นที่เจอคือว่า รูเนี้ย คุณจะต้องใส่ให้ตรงรูนี้ด้วย นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ รูเนี้ย คุณจะต้องใส่ให้ตรงรูนี้ด้วย เห็นไหมครับรูที่เอาสายน้ำมันเข้าเนี่ยจากถังเข้าเนี่ยนะครับถ้าไม่ตรงปุ๊บเนี่ยจบเลยนะผมบอกก่อนนะออกไม่ได้นะครับออกยากมากเอาตัวบูทนี้ออกยากเพราะบูทตัวนี้มันจะขันแน่นด้วยน็อตตัวนี้ ต้องระวังดึงให้ทำให้ตรงๆนะครับดึงเข้าตรงๆนะไม่งั้นงานเข้าแน่นะครับ นี่เป็นปัญหาอย่างตัวนี้ก็เสียแล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะอย่างนี้แก้ไม่ได้เข็มหักคาด้วย นะครับลักษณะของมันคือเป็นสามทางชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับ น้ำมันเนี่ยจะวิ่งเข้ารูนี้นะครับแล้วจะออก2รู2รูซ้ายขวา2รูนี้กับรูนี้นะครับแต่ฝั่งนี้เรามีเข็มอุดไว้ มันก็จะวิ่งออกทางเดียว โอเคไหมครับจะวิ่งออกทางนี้ทางเดียวก็จะเป็นไฟฝอยเข้าไปหาพอร์ต ID เรานั่นแหละ ง่ายๆนะครับทีนี้ปัญหาที่ผมเจอคือไอ้ตัวนี้นี่แหละ ใส่ไม่ถูกใส่ไม่เป็น นี่บางคนใส่ปุ๊บเนี่ย ไม่มาตรงรูนี้นะก็มีนะครับใส่ปุ๊บเนี่ยบิดอย่างเงี้ย บิดอย่างเงี้ยครับบิดอย่างเงี้ยบิดอย่างเงี้ยเอาง่ายบิดเอาตูดนะแล้วดูน้ำมันมันก็มาชิดตรงนี้มันน้ำมันไม่เข้าก็มีนะ แล้วก็เอาไม่ออก พอเอาไม่ออกปุ๊บปัญหาก็คือว่าคุณจะต้องเอาครีมมาบีบตรงนี้เพราะมันไม่มีที่จับ พอครีมบีบปุ๊บนะครับนี่เกลียวเสียหมดเลย เพราะมันเป็นทองเหลืองมันอ่อนมาก นี่ครับปัญหา เพราะฉะนั้นถามว่า ถอดได้ไหมจริงๆก็ถอดได้ครับแต่เวลาถอดออกมาต้องระมัดระวังแล้วเวลาใส่ต้องใส่ให้ระวัง ใส่ให้รูเนี้ย มันอยู่ในตำแหน่งตรงรูนี้ด้วยดูตำแหน่งให้ดีอย่าให้พลาด ถ้าพลาดคือจบเลย นะครับหนึ่งนะเรื่องที่หนึ่งต้องระวังเลยนะครับเรื่องเดียวนี่แหละผมบอกเลยเป็นเรื่องเดียวที่ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นถอดออกยากนะครับเพราะมันเป็นบูททองเหลือง นะครับไม่แน่นก็รั่วไม่แน่นก็จะรั่วออกจุดนี้จะรั่วนะครับรั่วออกก็ไม่ดีนะครับก็ต้องแน่นเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับสมาชิกหลายท่าน นะครับ นี่แหละครับเป็นปัญหานะครับก็อยากมาแชร์กันนะครับแล้วอย่าลืมที่บอกครับ เฉพาะตัวนี้ไม่มีขายนะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ถ้าตัวนี้เสียเราเปลี่ยนใหม่ได้ถูกไหมครับแต่มันไม่มีขายปัญหา เราต้องซื้อทั้ง คาบูเลย ราคาก็มี 2,000 อัพ รุ่นไหนก็ 2,000 อัพหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ ระวังกันหน่อยนะครับจริงๆผมไม่แนะนำไม่ถอดหรอกตัวนี้ไม่มีอะไรเนี่ยตัวนี้ผมไม่แนะนำไม่ถอดหรอก ตัวนี้ผมไม่แนะนำไม่ถอดเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันก็เหมือน3ทางอ่ะวิธีการเช็คน้ำมันนี่คือว่าคุณเอาสายน้ำมันเข้านี่แล้วก็เอาสลิงก็ได้อัดเข้าไปเลยถ้าน้ำมันวิ่งออกนี่น้ำมันวิ่งออกที่นี่น้ำมันวิ่งออกทางฝั่งเข็มออกฝั่งในคาบูก็คือจบก็คือน้ำมันเข้าแล้ว ไม่ซีเรียสมันไม่ต้องไปถอด ไม่มีความจำเป็นต้องถอดเลยนะครับคาบูตัวนี้ไอ้ทองเหลืองตัวนี้ นะครับถ้ามันตันก็อาจจะถอดก็เป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ว่า ถอดก็ต้องระวังแค่นั้นเองเพราะปัญหาตัวนี้ผมบอกเลยเจอนานาจิตตังมาก เจอจนปวดหัวนะครับตัวเนี้ยเสียกันบ่อยเสียกันเยอะมาก นะครับอ่ะโอเคนะครับถือว่านำคลิป ความรู้เหล่านี้มาแชร์มาบอกกัน จะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาจะได้ไม่ไปซื้อคาบูใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้สมาชิกได้ศึกษากัน นะครับเอาโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ